สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะและที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ด้วยค่ะเพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีธนูทุกท่านคะมารับฟังกันค่ะ ว่าในช่วงวันที่ 16-31 พฤษภาคม ปี 2568 การเงินและโชคลาภของท่านนั้นเป็นยังไงกันบ้างมีโชคมีลาภไหมสำหรับท่านใดที่อยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงท่านสามารถเสี่ยงได้หรือไม่ในช่วงครึ่งเดือนหลังนั่นเองนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะชาวลัคนาและชาวราศีธนูการเงินของท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะนั่นก็หมายความว่าท่านจะมีโชคมีลาภเรื่องเงินเงินทองทองค่ะ โดยเฉพาะท่านใดที่ทำอะไรที่หลากหลายอย่างในเวลาเดียวกันนะคะการเงินของท่านนั้นจะเข้ามาดีพอสมควรท่านใดที่กำลังวิตกกังวลใจเรื่องเงินเงินทองทองเพราะมีรายรับเพียงช่องทางเดียวไม่มีเงินพิเศษใดๆก็เข้ามาเลยก็ขอบอกให้ท่านนั้น หายเครียดได้เลยนะคะว่า ท่านจะมีเงินใช้จ่ายอย่างคล่องมือค่ะเพราะ ท่านจะแก้ไขปัญหาได้ หากการเงินมีปัญหาและที่สำคัญนะคะท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ support หรือว่ามีคน อยู่เบื้องหลังการเงินของท่านขาดเงินจะมีเหตุการณ์นี้ท่านได้เงิน ท่านมีดวงได้เงินพิเศษมีดวงได้เงินจากช่องทางใหม่ๆซึ่งท่านยังไม่เคยได้มาก่อนนะคะ ที่สำคัญท่านใดที่กำลัง เจรจาเรื่องเงินเงินทองทองในช่วงครึ่งเดือนหลังจะประสบความสำเร็จ ท่านใดที่กำลังยื่นกู้ยื่นเอกสารเรื่องเงินเงินทองทองก็จะประสบความสำเร็จด้วยเช่นเดียวกันการเงินค่อนข้างที่จะลื่นไหลพอสมควรในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ มีข่าวดีจากการพูดคุยการเงินในช่วงนี้ ค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะมีเงินให้ใช้จ่ายอย่างคล่องมือ การเงินหมุนเงินได้คล่องเลยทีเดียวการเงินสะพัดใช้คำนี้ก็ได้นะคะอยากกินได้กินอยากใช้ได้ใช้อยากไปไหนท่านก็จะได้ไปที่สำคัญแน่นอน ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือแม้แต่ตัวท่านเองก็จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นขอเตือนนิดนึงนะคะชาวราศีธนูในช่วงวันที่ 16-31 พฤษภาคมนะคะจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านและเป็นคนใกล้ชิดเป็นคนที่ท่านนั้นอึดอัด จะปฏิเสธก็ยากลำบากนะคะขอให้ท่านนั้น มีวิจารณญาณในการช่วยเหลือก็แล้วกัน ฟังแล้วคิดทบทวนในสิ่งที่เขาพูด ระวังท่านจะเจอคนหลอกลวงนะคะระวังคนหลอกขอกู้ขอยืมเงินสิ่งที่เขาพูดมาอาจจะไม่เป็นความจริงหรือไม่ก็เอ๊ะเขาเป็นคนก่อทำไมท่านจะต้องช่วยใช้มันจะมีเรื่องอึดอัดใจเรื่องเงินเงินทองทองอยู่บ้างแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วก็ถือว่า ช่วงครึ่งเดือนหลังท่านหมุนเงินได้ ท่านใดที่กำลังอึดอัดใจเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องราวเหล่านั้นจะคลี่คลายในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะปลอดโปร่งเรื่องเงินเงินทองทองไม่น่าเป็นห่วงถึงแม้จะมีรายจ่ายเข้ามาค่อนข้างที่จะถี่นะคะเพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังรายจ่ายของท่านยังคงเป็นรายจ่ายจุกจิกหมดเงินไปกับการช่วยเหลือผู้อื่นหรือท่านอาจจะได้ใช้จ่ายเงินไปกับบุตรหลานเดินทางท่องเที่ยวพบปะผู้คนแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วถือว่าหมุนเงินได้คล่องเลยล่ะ เพราะท่านมีดวงได้เงินพิเศษตัวท่านเองก็ค่อนข้างที่จะขยันและหาเงินเก่งโดยเฉพาะท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดทำงานเกี่ยวกับการเดินทางนะคะขนส่งต่างๆรับซ่อมรีโนเวทหรือทำงาน กับ ท่านใดที่มีหุ้นส่วนนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังจะมีข่าวดีเกิดขึ้น ใครบางคนจะนำข่าวดีมาให้ท่านเรื่องเงินเงินทองทองนะคะถามว่า อยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้หรือไม่มีโชคมีลาภไหมในช่วงครึ่งเดือนหลัง มีโชคมีลาภนะคะมีดวงได้เงินพิเศษมีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้แต่ว่าต้องขอเรียนตามตรงนะคะว่า โชคลาภของท่าน จะมาจากตัวท่านเองลงมือทำแล้วสำเร็จ หรือมีคนช่วยเหลือ ท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบาได้เบา เพราะว่าเงินที่ท่านจะได้จะมาจากงาน มาจากการลงมือทำคือพูดง่ายๆเหงื่อไม่ออกไม่ได้เงินไม่ออกแรงไม่ได้เงินนั่นเองนะคะฉะนั้นเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบาได้เบางดได้ก็งดไปก่อนนะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วท่านมีดวงจะได้เงินจากบางสิ่งบางอย่างแต่ไม่ใช่ได้จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ค่ะขออวยพรให้ชาว ลัคนาราศีธนูในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ให้ท่านนั้นได้รับข่าวดีมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะมี เงินใช้จ่ายไม่ขาดมือกราบขอบพระคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ